นี่ดูหน้ากูดิ
ทำไมตัวโตแล้วหัวเล็กอะไม่เข้าใจเลยทำทำไมนะทำไมเป็นอย่างนั้นนะยังไงวะ
คลิกซ้ายปล่อยใยไว้เพื่อนคลิกซ้ายคลิกซ้ายมันจะยิงใย
คลิกซ้ายปล่อยใยอุ้ย
นี่เห็นปะ
อย่างนี้
แต่ถ้าเกิดมึงกด spacebar มันจะตามใยไป
อ่ะ อ๋อ
อืม
แสดงว่าอันนี้ยังมีเยื่อใยให้กันปะอันนี้เฮ้ยไอ้บาสกลับมาก่อนมึงไปไหนกลับมาก่อน
ไป
อ๋อ spacebar ค้าง
คือเป้าหมายเราเว้ยคือเออ spacebar ค้างได้มันจะกระโดดสูงขึ้น
โอเคครับเพื่อน
อืม
เฮ้ยรอด้วยดิเฮ้ยมา
คือเป้าหมายเราอะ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 
เรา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 ทีมเดียวกันไหมเนี่ยรอกันก่อนดิกำลังสาวใหญ่อยู่โอ้
เออเป้าหมายเราคือจะเป็นราชาแมงมุมเว้ยเราจะเป็นแมงมุมที่ไปไกลที่สุด
คือ จริงเหรอ ไม่ต้องห่วงเลยเอ๊ะบัสขึ้นปั๊มปั๊ม
ไปไปไป let's go ไป
บัสบัสติดแง่งติดแง่ง
ไป เออไป
บัสติดแง่งบัสกูติดแง่งเพื่อนกูติดแง่งมึงมึงใจเย็นๆก่อนดิ
แมง ไปเออไป ไป ไป
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่า
ไปเออ แมงมุมไม่ไม่รอท่าใครเว้ยเพื่อนไปเว้ย
ไม่แต่รอไม่คือแมงมุมไม่รอใครแต่แมงมุมรอกันก่อน
ไป ไป อยู่ไหนวะอยู่ไหนแล้วเนี่ยู
ก ยืนอยู่ห้อยตรงเตงเลยนะ
ไอ้กูลงมาเรียกกูลงมาช่วย
เอ้ยเอ้ยกูขึ้นมาแล้วเอ้าบาสขึ้นมามึงลงไปทำไม
ลงไปช่วยมึงไง
กูขึ้นมาแล้วขึ้นมาเพื่อนไปไหนแล้ววะ
ตื้อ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 
ไอ้ท่าเต่าใหญ่มันเท่วะ
เออปะปะปะ
แป๊บนึงหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สาม
เอ้ยมา
อุ้ยตรงนี้เยอะจังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามเฮ้ยสายตูดด้วย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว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 สองสามเดี๋ยว
หนึ่ง
หนึ่งสองสามเอาดิเกมเร็วเหรอหนึ่งสองสามเดี๋ยวพันมา
สองสาม หนึ่ง สองสาม หนึ่ง หนึ่งสองสาม
อย่าเกมเร็วอย่าเกมเร็วเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่นี่มันให้มันให้ยิงใหญ่ขึ้นมาข้างบน
อันนี้อันนี้อันนี้ โอเคยิงไต่ไต่
ไต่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 
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือมึงจะไม่โดดเองแล้วมึงมึงจะสาวไปอย่างเดียวเลย
กูกูโดดเองแล้วมันไม่ค่อยไปอ่ะมึงดูดิอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันต้องขึ้นนี้เว้ยมันต้องขึ้นนี้
อ๋อมันขึ้นเผาเหรอเอ้า
เออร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 อหนึ่งสองสาม
เอ้ยบาสกูโดดไม่ขึ้นบาสกูโดดไม่ขึ้นบาสกูโดดไม่ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นมาดิ ขึ้น ขึ้นขึ้นถ้าถ้าถ้ามึงไม่ขึ้นมามันจะชิบหายเออ
มาแล้ว มาแล้ว
เออ
หนึ่งสองสามไป
หนึ่ง สองสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไป
ยิงไป
นิดนิดอ
เล่นแบบ pro player เล่นแบบ pro player
ีโอ้ยเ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 อ้ยกูล่วงกูล่วงกูล่วง
ทำไมไม่ใช้ซันซิลล่ะคะ
ผมร่วงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกูเคลียร์กับเคลียร์กับตัวเองก่อนแป๊บนึงนะ
คือมึงเมื่อไหร่เมื่อไหร่มึงจะขึ้นมา
กำลังขึ้นไป สาวใหญ่อยู่
มันมึงต้องปล่อยใยที่มึงชักไว้เอิร์ก
อ่ะ
บางทีการชักมึงก็ต้องปล่อยออกไปเว้ย มึงไม่สามารถที่จะชักค้างไว้ได้มึงมึงต้องปล่อยออกไปด้วย
บางทีกูก็ชักค้างอะเพื่อน
นั่นแหละบางทีมึงก็ต้องรู้จักปล่อยออกไปเว้ยมันมันมันชักค้างไม่ได้ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
ไอ้ยมึงสองเองนะมึงไปสองอะมึง
หนึ่งสอง
บาสบาส บาส ไอ้บาสกูสาวใหญ่อยู่
ไต่ไต่ขึ้นมามึงยิงด้วยดิมึงมึงยิงด้วย
กูยิง
เออยิงแล้วยิงแล้วปีนขึ้นมา
กู กูยิงแล้วปีนอยู่กูปีนอยู่เฮ้ยเฮ้ย โอเคไอ้เดี๋ยวไอ้มันเลยมันเลยได้ไงวะมันเลยได้ไงวะเนี่ย ไอ้บ้าน
มา
ไปโอเคมาได้แล้วได้แล้ว
มาตามมาตามมาตามมา
โดดไป มาเร็วเพื่อน รออยู่เออ
รอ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 มันไปก่อน หนึ่ง สองสาม
สวยสวยเลยอันนี้
เฮีย
สวยมากวู้ฮู้ มาเลยเพื่อน
ไป
หนึ่งสอง
ยาวไหวไหวชิว
ยาวไป โอ้ยโอเคปล่อย เฮ้ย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 
หนึ่งสองเข้า
สองสามไปเฮ้ยโอ้ยรอบนี้มาดีรอบนี้มาดีเพื่อน รอบนี้มาดี เนี่ยดู
ของจริงมันอยู่หลังจากนี้เพื่อน
ดูดิความสัมพันธ์ของเรามิตรภาพ
ใช่ไหมโอ้โหปล่อยชักปล่อยชัก
มิตรภาพ ปล่อย แปลกๆแล้ว <laughs> บาสแปลกๆแล้วรอด้วยรอด้วยรอด้วย <laughs> บาสรอด้วยบาสกูติดคือกูติดคือ
อ่ามามามา
ไป
หนึ่ง
อะ
หนึ่งสอง
เฮ้ยเอาว่าโซนี่เอ้ยไอ้บาสมึงเบียดมึงเบียดกูไอ้บาสมึง
ไอ้เชี่ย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 ลื่นลื่น
มึงเบียดกูทำไมเนี่ย
กูลื่น
โอ้โห
อินาซึมะ
อินาซึมะ เจ แปด เดี๋ยวเออ รอด้วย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 
เกมนี้มันเล่นสองคนปะ
เล่นสอง ทำไมมึงจะพูดว่าไงมึงมึงมึงมีอะไรในใจมึงพูดมาเลยดีกว่า
ไม่มีไม่มีถามไม่ใช่สงสัย
มันแค่เล่นสองคนกูก็อยู่ช่วยมึงเนี่ย
เชี่ยรอบนี้กูเป็นตัวสีฟ้า
กูเป็นสีดำว่ะ
แมงมุมลายตัวนั้น
เอาดีๆ
ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
หนึ่งสองสามเฮ้ยจิ๊ดนี่ไงดู
อะไรอะไปไหนอะไอ
อ้าวเอาไปไหนอะนี่ไงไปอยู่
ไม่ใช่มันมันให้ก่อข้างบนไม่ใช่เหรอเพื่อน
นี่ไงข้างบนนี่ไงอยู่นี่แล้วเนี่ย
เชี่ยทางลัด
เป็นไง เป็นไง
โคตรโหด
โอ้เกมนี้เขาให้เล่นกี่คนวะ
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้หลบนี่หลบนี่หลบนี่ก่อนหลบนี่ก่อน
เออ อันนี้คืออะไรอ่ะ
รอรอรอลองหลบลองหลบลองหลบเดี๋ยวเราไปหลบตรงตุ๊กตาฝั่งนู้นนะ
เหรอ อ๋อต้องหลบตรงตุ๊กตาเอ้ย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 อะ
ไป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  โอ้เล่นคนเดียวปะครับเนี่ย
คือคือเราอย่าอย่าเอาแต่ตัวเองเนี่ยคือการที่บอกไปคือเราพร้อมอยู่คนเดียวเราเช็คคนข้างๆด้วยเปล่าฮะ
คือในสนามแข่งอ่ะคุณต้องเตรียมพร้อม
อ่ะรอบนี้ดูเลยมามาดูเลยว่าใครมันเป็นตัวถ่วงใคร
อ่าไป
มาดูดูเลย
ไปเลย ดูเลย
ดูให้ชัดเลยว่าแบบว่า
ดูเลย ดูให้ชัดเลย
แบบว่ามองกันแบบ
อืมดู ดูเลย
มองกันแบบว่า
มองอะไรแบบ
เม็ดต่อเม็ดอะเฟรมต่อเฟรมอะ frame by frame อะ เนี่ยดูดูก็รู้ <laughs> ดูก็รู้มาใส่ขึ้นไปใส่ขึ้นไป นี่ดูก็รู้เฮ้ย
ไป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 
นี่ไงเนี่ยเห็นไหมดูก็รู้ป่ะวะเนี่ยดูก็รู้ป่ะวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันมันต้องไปทางไหนนะ
นี่ทางนี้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 
อ๋อกด
ที่จริงมันไปเลยก็ได้นี่หว่า
เออ ดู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 
เอ๊ะอ๋อไม่ได้มันมันพ่นใยไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไอ เล่นคนเดียวป่ะครับเนี่ย
มึง มึงมึงพูดอย่างนี้มึงไม่พอใจใช่ไหมมึงมึงเอาวะเอาวะล่ะ เอาไหมฮะ
เอาละ
เอาวะล่ะ
เอาละ
มึงออกเลยมึงออกเลย
สัก สักหมัดเดือป่ะ
มามึงออกเลยมึงออกอันนี้เลย มึงออกอันนี้เลยมา
มา
คือจะบอกว่าตัวเองเดี๋ยวกูดูก่อนช่องว่าง F box R พิเศษ Q สุดยอดเฮ้ยมึงให้มึงให้กูเดี๋ยว มึงโกงเหรออือเอ้ยเอ้ย
แหลมซี่โลแหลมแหลมซี่โล
เอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยมึงนี่ไงมึงจะมึงจะเคมทุกอย่างมันไม่ได้นี่นี่เคมเหรอเนี่ยเนี่ยเล่นเล่นโอ๊ยชิบหายแล้วโอ๊ยกูเอออ่อนแล้ว
เออ โดนกูโดน
เอ้ย
โดนกูโดนกู
โอ๊ย เอ้ยนี่ไงโอ๊ยเสมอเคาน์เตอร์ว่ะเคาน์เตอร์ว่ะ
เคาน์เตอร์
คือคิดว่าตัวเองเก่งเจ๋งว่าจากไหนวะฮะฮะ มันนี่ไง
มึง stamina หมดแล้วโดนกูโดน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 
ไอ้ชิบหายแล้วมันดูตรงไหนวะ stamina
โดน
เย้ยเอ้ยเอ้ย
โดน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 
หมดนะหมดหมดหมดเอ้ยเอ้ยกาดแตะ
จ่าแตกโดนโดนโดน
นี่ไงกาดกาดไม่ต้องกาดไม่ต้องดูนี่กูเป็นมวยมาก่อนเขาจะเอ้ยชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เก่งเฮ้ยมันโยกยังไงอะ
อ่า อ่าโดนกูโดนกู
ไอ้ไอ้นี่ชั่วโมงไอู้ไอ้นี่
โดนก footwork
ชั่วโมงบินแม่งเยอะกว่าแล้วแม่ง แม่งไม่บอกด้วยประเด็น โกงเหรอฮะโกงเหรอฮะเขาเขาเขาว่าเป็นเพื่อนอะเนี่ยเพื่อนอะรู้จักไหมฮะมีอะไรก็ควรจะบอกกันโอ้ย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 โอ้โหโอ้โห
อ่า กด R กด R กด R เออกด R
กูไม่เชื่อ
กดโยกกด R กดกด R จริงกด R จริงลองลองลอง
ไม่เห็นใช่เลย หน้าแหกโดนเอาชิบหายแล้วเอ้ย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 
อ่ะโดนโดนโดน โดน
เอ้ยอะไรเอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดน
นี่ไงหมดแรงหมดแรงแล้วใช่ไหมฮะ โดนกูทำให้ตายเอาชิบหายหมด โอ้ยจิ๋หายแล้วโดนไอ้อย่านะอย่า มึงคุยกูก่อนเราเรา โยกโยกโยกอะโยก
แยบแยบ แยบแยบแยบ
อุ้ยชิบหายแล้ว
งัด
งัดงัดอุ้ย
แยบแยบ
ไอ้เอ้ยอันตีไม่โดน
แยบโดนโดนกู มึงเออมึงโดนกู
โอ้ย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 
เออนี่เออโยกโยกโยกโดน
โอ้ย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 
โดน
โอ้ดาวเลยกู ชิบหายแล้วมันขึ้นยังไงอะ
เดี๋ยวมันก็ลุกเดี๋ยวมันก็ลุก
มา เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นดิขึ้นหน่อยเออโอ้ยมา
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ยกูมาพร้อมด้วย
มาวะ
skill ที่เต็มเปี่ยม ตีไม่ถึงอะกูเอื้อมาตรงนี้โดนมึงหมดนะหมดนะหมดอ้าวชิบหายแล้วกูเนี่ยหมดโอ้ย
โดน โดน
โอ้ยโห คางกูแตกหมดแล้วมึงทำอะไร
เออกูน็อกเออ
เอานอนไปไม่ต้องลุกไอ้น้องนอนไป
หลาม เอ้ย
หกเจ็ด โอ้โหแม่งเท่ากูเลย
เจ็ดลูกแปดวีเท่ากันปะ
เออ
นู่นนู่นนู่นเออมี scoreboard อยู่ข้างบนอยู่
ก็บอกแล้ววะ
อ่ามึงไปเดินไปฝั่งนู้นเดินไปฝั่งนู้น นู่นนู่นเดิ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 นเห็นยัง
ดู โอ้โหเออว่ะดาวหนึ่งโอ้ย มันอาจจะชนะแต้มกูเนี่ยชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เฮ้ยโดนอุ้ยโดนกูบ้างแล้วมึง
เฮ้ย อุ้ยเฮียทำไมตาย
นี่ มึงโดนกูบ้างเอ้าเฮ้ยทำไมโดนแค่นั้นน่ะเดี๋ยวเอ้าทำไมไม่มีล็อกแรกล็อกแรกเหมือนมึงอ่ะโอ้โหมันขี้โกงว่ะ
ท่ามึงเป็นกระจอกท่ามึงเป็นกระจอกยังไงล่ะเพื่อน
ขี้โกงว่ะทำไมมึงขี้โกง นี่โกงเหรอ อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ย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 
เออ เออเออ
อุ้ยอุ้ย
ขอหน่อยหัวขอหน่อยหัว
อันนี้มึงจริงจังมากไปมั้ยเนี่ยมึงมึงยาวกูจริงใช่ไหม
เออขอหน่อยหัว
มึงมึงยาวกูจริงใช่ไหม
ขอหน่อยหัว ขอหน่อยหัว
มึงจริงจังเหรอมึงมึงเมมแล้วเหรอมึงเอาเอาจริงใช่ไหม
ขอหน่อยหัว อืม
บอกเลยนะบอกเลยนะบาสนี่มันแค่เกม
อืม อืม
ไม่มีไม่มีส่วนตัวกูบอกเลยเอาเอาไม่มีส่วนตัวทั้งนั้นอ่ะเอ้ยชิบหายแล้วเอ้ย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 ไอ้หลบดิดู
อืม หลบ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  หลบ เอ้ยอะไรอะอะไรอะ
กูหลบไอ้น้อง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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 
โดนกู โดน
กูบอกเลยนะนี่มันแค่เกมเพื่อนไม่มีส่วนตัวเข้าใจเปล่าเอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ยมึงเอ้ยหนักไปเปล่าฮะหนัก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 ไปเปล่าหนักหนักหนักไปเปล่าฮะชิบหายแล้วเอ้ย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 
อ้าว โดน โดน
เอ้ยหมูหมัดมันสั้นจังวะ มึงส่วนตัววะเนี่ยฮะ นี่ไง
เอ้ยไอ้เหี้ยโดนอติ
เรียบร้อยนี่ บอกเลยนะ
เชี่ ย
กูบอกเลยนะว่าไม่มีส่วนตัวกูพูดเลย เกมก็คือในเกมเข้าใจไหม
อ่ะแล้วกูรู้เบอร์ใหม่ไง
อ้าวเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว
กูถึกกูถึกแกกูถึกแก
มึง มึงถึกจังวะไอ้เดี๋ยวโหและแรงแม่งดีด้วย แรงแรงดีอะแรงดีหลบหลบก่อนเขาต้องมีอุ้ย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 
กูถึก กูถึก
โอ้โหโอ้โหมันขี้โกงจัดเอาเอา
กูกูถึกกูกูถึก กูกูกูถึก
อืมนี่ไงอืม
ไม่เป็นไรกูถึกกูถึก
โอ้ย โอ้ยโอ้โห
กูถึก
ไม่ เฮ้ยลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาไอ้หนุ่ม ลุกขึ้นมา หกเจ็ด แปดโอ้โหแปดโอ้ย
แปดอุ้ยเออมันลุกช้ากว่าเออมันลุกช้ากว่า
ชิบหายละ ได้ไงวะมันโดนกูเทคดาวก่อน <laughs> ทำไม
กูถึกกูถึก กูถึก
มึงถึกได้ไง มึงหัวเล็กอะมึงโกงหัวมึงหัวเล็กมึงโกงกู เฮ้ยชิบหายละ
โดนโดนโดน
อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ยอันตี
โดนโดน โดนโดน เออ
ขี้โกงทำไมอัน
นี่ไง
โอ้โห
โดน เออโยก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 
อันตีแม่งโคตรอลังเลยแล้วแม่งแรงชิบหายเลยขี้โกงไหว แม่งแม่งเล่นก่อนเลยแม่งโกงชิบหาย หมดแรงหมดแรง โอ้โห โอ้โอ้ใจเย็น มึงส่วนตัวเอ้ยเอ้ยโอ้โห
เอ้ย โดนโดน
โอ้
โดนไม่มีส่วนตัวไม่มีส่วนตัวไม่มีส่วนตัว
เค โอ ไอ้เอ้ยกูแพ้ ทางนั้นที่น็อกแม่งก่อนแท้ๆ
กูถึกกูถึกกูถึก
แม่งลุกอย่างไวเลย
กูมีความลับจะบอกเลย
คือ
มึงเห็นอ่ามุมทางซ้ายปะ มันจะมีร้านค้า
เออ
ข้างล่างร้านค้ามันจะเป็น
เออ
skill เว้ย มึงต้องไปซื้อก่อน
โกงทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน มึง มึงโกงกูทุกมึงมึง กูว่าแล้วเกมนี้มันเกมคนเหลี่ยมชัดๆตัวละครแม่งก็เหลี่ยมคนแม่งยังเหลี่ยมอีกโอ้โหกูเหลือจะเชื่อเลยมีอย่างเดียวที่โกงมันคือหัวมึงอะอันเนี้ย
หัวเล็กด้วยจัด
เออ